สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแต๋วสิพามากินปลาหมึกกับอันหอยเด้อจ้าเด้อ ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆ <laughs> ปลาหมึกอันซื้อมาจากร้านไทย เจ้าเอามา ลูกสาวก็ลวกเบิ่ง อันนี้กับผักคือเก่าล่ะเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มาแซ่บๆ กับยายแต๋ว ปลาหมึกกับหอยจ้ะ หอยแมงภู่ ไปพ้อหอยแมงภู่ มาแซ่บๆ กับยายแต๋ว ลองซิมเบิ่งก่อน คือสิเผ็ดแท้พริกนี่แหม หอยหวานหวานแต่พริกเผ็ดเผ็ด <laughs> หอยหวานแต่พริกเผ็ดจ้ะ เสียงหมาน้อย เสียงหมาน้อย ลอดใต้ท้อง ลอดใต้ท้องไอ้ <laughs> โต๊ะ ปลาหมึก ลองปลาหมึกจ้ะ ลองปลาหมึก มาจ้ะ ลองปลาหมึกกับยายแต๋ว เผ็ดน้ำจิ้ม หวานหน่อย ยายแต๋วอยากกินหอยไหม ปลาหมึกหยาบโพด ปลาหมึกนะ <laughs> ยายแต๋วเฮ็ดแข้วมายังหยำบ่ทันได้ ยังเสียวแข้วอยู่จ้ะ แล้วสิกินนั่นหอยนี่ล่ะ ยังเสียวแข้วอยู่ แข้วอันไปเฮ็ดมา มันนี่โพด อะไร กินน้ำยาไง กินน้ำยา กินปลาหมึกนำยายป่ะ เออ ปลาหมึกกะหยาบเดี๋ยวแต่กะแซ่บ มันสิเสียงเครื่อง ตากแอปเปิลนะจ๊ะ ยายเตียวกวนแอปเปิล หอย นี่ตัวหอยบ่ใหญ่ดอก พอมันสึกละ 25 คน หอยน้อย หลายอย่างหลายแนวเด้อมื้อนี้ มีฮอดไส้กรอกเด้อนี่จ้ะ ไส้กรอก ไส้กรอกฝรั่ง <laughs> อ้าว มาจ้ะ มากินกับยายเตียว ไส้กรอก อาหารหลายอย่างหลายแนวครับ มันก็แซ่บไปเด้อล่ะนี่ พอซื้อมากินเด้อเนี่ย มีแต่เนื้อล้วนๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินกับยายเตียว แซ่บๆ นำกัน ไส้กรอกใส่กับอันน้ำจิ้ม จังหวะหน่อย อะไร
เอาไส้กรอก
นาน อ่ะ อันนี้ยายให้เขาไส้กรอก หมูน้อย ยายให้ไส้กรอก เอา บ่เอาแต่ เอาแล้ว จิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้ <laughs> จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ไส้กรอกก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
มึงมันนำเด้ออาบน้ำก่อน
ล็อกบ้านยังอ่ะ
10 ปีแล้ว
กินอยู่สวนยอม <laughs> กินอยู่สวนยอม พริกขี้หนูก็มีนี่ พริกขี้หนู เผ็ดเป็นตะนาย ใส่ก็ไส้กรอก
จับปลา จับปลาได้แล้ว
ใส่ก็ไส้กรอก
จับปลา จับปลาจับปลาจับปลา จับปลาจับปลา จับปลา ได้ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
แซ่บทุกอย่าง
จับปลา
ก๋วยเตี๋ยวบ่กินข้าวเลย
ไปละแม่ไปอาบน้ำละ
แต่ที่จะหอยตัวหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เสียที่จะหอยตัวน้อย มีแฟนคลับเพิ่นว่ากินอัน ปลาหมึกให้เบิ่งแหน่ยาย ปลาหมึกตัวใหญ่เอามากินแล้วเด้อจ้าเด้อเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ แต่ยายเตี๋ยวไปเฮ็ดฟันมามันยังอันหย่ำมันยังกึกกักกึกกักอยู่มันเจ็บแม่จ้ะ เอาไว้ให้ฟันหายดีๆเดี๋ยวสิมากินอีกอยู่ดอก มันยังเสียวๆอยู่ น้ำจิ้มลูกสาวเขาเฮ็ด เผ็ดเป็นตะนายจ้ะ ปลาหมึก กินไปกินมาเวลามันก็หลายอยู่เด้อล่ะเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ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  ใบตะไคร้ สั่งมาหน่อยไหมอีกอ่ะ ขั้นออมบัน แม่เขาอาบน้ำ หลานน้อยฮ้อง ไส้กรอกบ้านเขาเจ้ามีแต่เนื้อล้วนๆ เนาะจ้ะเนาะ กินแต่กับได้มื้อนี้ ข้าวบ่กิน มื้อนี้แดดดีมื้อนี้ จ้ำหลายบ่ได้มันเผ็ด จิ้มหลายก็บ่ได้ เผ็ดแฮง <laughs> กินให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าเด้อเนี่ย ปลาหมึกนี่จ้า คลิปนี้ก็พ้อกันแค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายเตียนะเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย <laughs>